ใช้ตัวนี้นะครับ คอร์สสามเสียงนะครับ ไปพ่วงกับปีนะครับ ลองใช้เลยครับ เสียงจะดีขึ้นมาเป็นกองเลยครับผม อันนี้หมวดแหลม อันนี้หมวดกลาง เดี๋ยวไปหมวดโลครับ กลาง
ดีเจ
ช่องนี้จะบวกกลาง mid low นะครับ ถ้าหมุนสุดจะเป็น low ออกนะครับ แต่ถ้าหมุนกลับไปจะเป็นกลางชัดๆนะครับ โล กลาง มันเลือกเสียงได้ของมันตามใจชอบว่าจะเอาโลแรงหรือกลางแรงนะครับ โอเคนะครับ ใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ id line ข้างใต้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ครับ สวัสดีครับ